เจริญพรจะญาติโยมสาธุชนทุกท่าน อาตมาภาพพระจำรัส ปภัสสโร เป็นประธานสงฆ์ที่สำนักสงฆ์ภูน้อยสามัคคีธรรม ณ บ้านผาแบ่น ตำบลบุฮม อำเภอเชียงคาน จังหวัดเลย ด้วยเจตนา ของญาติโยมผู้มาใฝ่ธรรมในวันนี้ อยากเรียนรู้ศึกษาธรรมเพื่อปรารภความเพียร ในขณะที่อาตมากำลังทำสมาธิ หรือ ทำความเพียรให้เกิดปัญญาได้ อาตมาอยากจะ แนะนำญาติโยมเรื่องสติ คนเราเกิดมาถ้าไม่มีสติ สมาธิไม่มี ความสำเร็จ จะไม่บังเกิดขึ้นในอาชีพ หรือการปฏิบัติธรรมก็ตาม โอวาทนี้พระพุทธองค์ได้ตรัสมาแล้ว สองพัน กว่าปี อาตมาบวชแล้วก็ได้ยินครูบาอาจารย์สั่งสอน ทำอะไรอย่าขาดสติ อย่าเผลอสติ จงตั้งสติระลึกชอบ ในสิ่งที่จะกระทำลงไปนั้นๆ เมื่อเรามีสติสมาธิก็จะเกิด เมื่อมีสมาธิแล้วจิตใจเราก็จะเบิกบานตื่นโพล่งขึ้นมา จิตที่เป็นผู้รู้ก็จะบังเกิดขึ้น ไม่ว่าคิดจะทำสิ่งใดก็ตาม ย่อมเป็นคนรอบคอบ และละเอียด ในการงานนั้นๆ การจะชำระจิตใจก็ดี สมาธินี่สำคัญ ถ้าจิตไม่เป็นสมาธิเราจะมีความฟุ้งซ่าน ฟุ้งเฟ้อ จิตส่งออกนอก ไม่อยู่ปัจจุบัน จะคิดจะ ชำระจิตใจก็เป็นไปด้วยยาก ส่วนทางโลก ถ้าคิดจะทำมาค้าขายก็เป็นไปด้วยความลำบาก เพราะขาดความเชื่อมั่นในตัวเอง เพราะฉะนั้นเรื่องสมาธิก็สำคัญ พระองค์จึงตรัสให้เราฝึกฝนตน ทำสมาธิ เมื่อสมาธิเกิดแล้ว จิตมันตื่นเบิกบาน จิตผู้รู้ก็จะ รู้ในสิ่งที่จะกระทำ หรือปฏิบัติลงไป นั้นๆก็คือ สติระลึกชอบในสิ่งที่กระทำอยู่ รู้ในสิ่งที่ควร รู้ในสิ่งที่ไม่ควร ขออนุโมทนา ให้ญาติโยมทุกคนฝึกฝนตนด้วยความอดทนอดกลั้นต่อหน้าที่และการงานต่างๆ ถ้าเราไม่มีขันติ ไม่มีความอดทนข่มอารมณ์ จิตใจเราจะไม่สงบ จิตใจเราจะฟุ้งซ่านต่างๆนานา วันนี้ ก็ขอฝากธรรมะตรงนี้ไว้ ทุกคนอย่าขาดสติ อย่าเผลอสติ คิดจะทำสิ่งใดแล้วระลึก พิจารณาเหตุให้ผลให้เป็นปัจจตังธรรมนั้นจะบังเกิดขึ้นในใจ และจะมีความสำเร็จสมบูรณ์ วันนี้จึงขอเจริญพรเพียงแค่นี้ขอโมทนาสาธุ